รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีกิจกรรมพิเศษนะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะชวนคุณผู้ชมเนี่ยถ้าหากว่าใครสนใจก็ไปสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาตินะคะ ซึ่งเทรนด์ท่องเที่ยวธรรมชาติตอนนี้กำลังมาแรง นอกจากนี้นะคะในเรื่องของข่าวสารอื่น ๆ ที่กำลังฟื้นฟูกำลังเปิดตัวต้อนรับกิจกรรมหลักต่างๆ หลากหลายนะคะ เราก็มีนำมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยเช่นกันไปรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางเปิดตัวโครงการ Central CU เสน่ห์กลางใจ ชวนเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวภาคกลาง 17 จังหวัดแบบ trendy เสนอท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้งผ่านกิจกรรม Biz Camp เพิ่มพลังชีวิตติดธรรมชาติ เติมเต็มด้วยกิจกรรมหลายรูปแบบ เช่น Art and Craft สาธิตการใช้ชีวิตแคมปิ้ง กิจกรรมสนุกสไตล์ extreme Food and Drink และกิจกรรม Entertainment ต่างๆ เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบท่องเที่ยวพักผ่อนสายชิล คาดว่าจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ เกิดการจ้างงาน เพิ่มการพักค้าง และสร้างรายได้หมุนเวียนแก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ค่ะ
หนึ่งในพลังของ 6 พลังสำหรับ Trendy C2 ของภาคกลางของเราเนี่ยก็คือพลังชีวิตติดธรรมชาติ ดังนั้นเราอยากจะเชิญชวนนะคะ ชาวแคมป์แล้วก็ท่านที่นิยมรักการเดินทางใกล้ชิดกับธรรมชาติเนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยวงาน Bliss Camp ที่แก่งลานรักจังหวัดสระบุรี ประสบการณ์ที่ดีนะคะ ที่ท่านอาจจะได้ไปสัมผัสในครั้งนี้ค่ะ อยากขอเชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ
บริษัทเวอร์เวนเทียจำกัดผู้จัดงานแสดงเรือยอชต์ประกาศจัดงาน Thailand Yacht Show 2022 ซึ่งนับเป็นการจัดงานครั้งที่ 6 ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐให้มีการจัดงานขึ้น 2 ครั้งในปีนี้ ครั้งแรกเตรียมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9-12 มิถุนายน ณ โอเชียนมารีนายอชต์คลับพัทยา ครั้งที่ 2 จะจัดขึ้นช่วงปลายปีนี้ที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีพันธมิตรร่วมสนับสนุน ซึ่งตลาดเรือยอชต์กำลังเติบโตโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย และยังตอบรับกับแผนตลาดททท.ที่เน้นนักท่องเที่ยวกลุ่มพรีเมียมมากขึ้น ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือลงทะเบียนเข้าชมงานล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ thailandyachtsshow.com ค่ะ
People that sell boats and all sorts of on-water craft,
มิสเตอร์แอน ดี้ เทรดเวล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเวอร์เวนเทียจำกัด กล่าวว่าตลาดเรือยอชต์มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้น
people that sell yacht charters,
มีกลุ่มผู้รักการล่องเรือหลายรูปแบบให้ความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อ
for people that have products that are
เนื่อง ซึ่งประเทศไทยเองมี ศักยภาพทางทะเล
becoming very, very popular
และยอชต์ยัง เป็นสินค้าการท่องเที่ยวที่หลายประเทศให้ความสนใจ
in the whole world at the moment, because Thailand as a destination
ไทยจึง เป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งของกลุ่มตลาดเรือ
and
ยอชต์
as a yachting and boating destination.
บริษัทแพนโฟจำกัดผู้นำด้านการพัฒนาศักยภาพบุคคลของประเทศไทย ร่วมกับวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล เปิดตัวหลักสูตรโบหรือหลักสูตรพัฒนาเจ้าของธุรกิจยุคใหม่ สู่การเป็นผู้นำระดับสากล หลักสูตรระยะสั้น 12 สัปดาห์ ดึงเหล่าผู้บริหารและบุคคลระดับแนวหน้าของประเทศไทย ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ขยายวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจ คุณสมบัติของผู้สมัครคือเป็นเจ้าของธุรกิจทายาทหรือนักลงทุน มีอายุ 25 ปีขึ้นไป เรียนทุกวันพุธตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม ถึง 5 ตุลาคม 2565 ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพมหานครค่ะ
หลักสูตรนี้นะครับเหมาะกับคนที่เป็นทายาทธุรกิจนะครับผมแล้วก็เจ้าของธุรกิจรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาวิธีการสเกลธุรกิจให้โตขึ้นสำหรับใครที่ต้องการวิธีการสเกลธุรกิจนะครับที่รวดเร็วแล้วก็ ลดเวลาในการลองผิดลองถูกนะครับหลักสูตรนี้นะครับผมยินดีต้อนรับเลยครับ
หลักสูตรนี้ วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลก็ยังเป็นคนดูในส่วนของเนื้อหาวิชาการให้มันเข้าได้กับบริบทที่เป็นปัจจุบันแล้วก็ทันสมัย เราถือผู้เรียนและความต้องการของผู้เรียนเป็นหลัก แล้วก็ประสบการณ์ที่ผู้เรียนจะได้จากเราเป็นหลักค่ะ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือเนียร่วมกับพันธมิตรนวัตกรรมไทยเปิดตัวโครงการเสือติดดาบพร้อมลงนามความร่วมมือกลไกการส่งเสริมศักยภาพด้านนวัตกรรมเพิ่มเติมจากการสนับสนุนด้านการเงินกับหน่วยงานชั้นนำของประเทศทั้งภาครัฐสถาบันการศึกษาภาคเอกชนและสมาคมธุรกิจ 15 หน่วยงานเพิ่มความรู้แก่ผู้ประกอบการครอบคลุมทั้ง 7 ด้านด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ด้านมาตรฐานอุตสาหกรรมกลุ่มการบริหารงานภายในด้านการเงินและการบัญชีด้านแผนธุรกิจการตลาดด้านกฎหมายธุรกิจและทรัพย์สินทางปัญญาด้านการบริหารจัดการโลจิสติกส์และด้านการค้าระหว่างประเทศคาดหวังให้ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเสือติดดาบจะสามารถขยายธุรกิจและแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคทางธุรกิจได้ตรงจุดเพื่อสร้างความได้เปรียบในโลกธุรกิจให้กับเสือได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมเปิดตัวรางวัลคุณธรรมอวอร์ดปี 2564 จัดกิจกรรมมอบรางวัลเชิดชูเกียรติทั้งประเภทบุคคลชุมชนองค์กรและสื่อคุณธรรมสร้างสรรค์เพื่อประกาศยกย่องบุคคลชุมชนและองค์กรรวมทั้งสื่อจากทุกภาคส่วนของสังคมไทยให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมและสู่สายตานานาชาติเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในมิติด้านคุณธรรมผลักดันให้คนดีมีพื้นที่ยืนความดีมีพื้นที่ในสังคมขยายผลสู่ Hall of Fame ในรูปแบบออนไลน์ซึ่งจะจัดพิธีประกาศรางวัลช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
เป็นพันธกิจอันหนึ่งที่ศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยต้องการที่จะประกาศให้ไม่ว่าจะเป็นคนดีในระดับของบุคคล หรือคนดีที่รวมตัวกัน แล้วทำให้เกิดในภาพของชุมชน องค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน สะท้อนออกมาจนเป็นที่ประจักษ์เรียกว่าเป็นลักษณะของพฤตินิสัยที่ดีได้ สมควรในการที่จะยกย่องชื่นชมถอดรหัสออกมาเป็นคุณธรรมอวอร์ดแล้วเราจะนำสิ่งต่างๆ ดีๆ เหล่านี้ขึ้นสู่ Hall of Fame แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะขึ้นสู่หอเกียรติยศต่อไปครับ
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิสืบนาคเสถียรมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมและสำนักข่าวกรีนนิวส์จัดเสวนาทำอย่างไรช้างไทยจะไม่โดนทำร้ายอีกเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการทารุณกรรมช้างในปัจจุบันและหาแนวทางในการยกสวัสดิภาพช้างไทยอย่างเป็นระบบนอกจากยกร่างพรบช้างไทยฉบับภาคประชาสังคมและร่างกฎหมายฉบับอื่นเพื่อแก้ปัญหาช้างไทยให้ครอบคลุมทุกมิติแล้วยังร่วมการเสนอทางออกระยะสั้นเช่นการจัดทำธนาคารอาหารช้างการปรับปรุงนโยบายป่าชุมชนใหม่สร้างจิตสำนึกด้านการท่องเที่ยวที่มีจริยธรรมไม่ทำร้ายช้างอีกต่อไปค่ะ
ผลักดันพรบฉบับนี้นะครับให้เป็นกลไกและก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาช้างในอนาคตอย่างยั่งยืน สร้างสวัสดิภาพที่ดีให้กับช้าง โดยเฉพาะช้างเลี้ยงนะครับ รวมไปถึงการ ป้องกันการ สร้างความทรมานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับ
วันนี้การจะมาเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็ อยู่ๆจะเข้ามาให้บริการท่องเที่ยวเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นโจทย์หนักหน่วยงานรัฐขอส่งไปดูหน่อยนะคะว่า เขาจะมีโอกาสได้ลุกขึ้นมายืนขึ้นได้อีกหรือเปล่าค่ะ
ในภาคประชาชนสรุปสั้นๆได้เลยว่าค่าชดเชยนะครับในส่วนการจัดการช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องช้างก็คือการจัดหาพื้นที่ที่เป็นบ้านของเขาพัฒนาบ้านของเขาสร้างเสริมบ้านของเขาให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
นายทิมชินวิริยกุลเข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยคนใหม่เดินหน้าขับเคลื่อนสมาคมในโอกาสครบรอบ 84 ปีชูนโยบายส่งเสริมด้านการค้าการลงทุนการนำเข้าส่งออกการคมนาคมท่องเที่ยวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ไปต่อส่งเสริมสมาชิกในด้านการศึกษานักเรียนแลกเปลี่ยนและศึกษาศิลปวัฒนธรรมเก่าแก่ให้คงอยู่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยมีนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเข้าร่วมแสดงความยินดี
นโยบายของที่นี่ก็คือช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส มีจุดมุ่งหมายที่ช่วยการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรม การศึกษาประเทศไทยยังไงเป็นศูนย์กลางของอาเซียน การท่องเที่ยวเป็นหัวใจเลยนะ เป็นรายได้หลักของประเทศไทย ก็ยังจะต้องส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยว
ประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีซึ่งเป็นวันที่พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช 2551 มีผลบังคับใช้เป็นวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์โดยตระหนักว่าปัญหาการค้ามนุษย์เป็นอาชญากรรมที่มีความซับซ้อนและเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างเข้มข้นและต่อเนื่องและได้ประกาศเจตนารมณ์ขจัดการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไปกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคประชาสังคมองค์กรระหว่างประเทศกำหนดจัดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2565 ในวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน เวลา 8 น.ถึง 10 น.30 น.ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเชิญชวนผู้ที่สนใจสามารถรับชมการจัดงานผ่านช่องทาง Facebook Live กองต่อต้านการค้ามนุษย์และ YouTube Live กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตามวันและเวลาดังกล่าว
คุณผู้ชมคะแม้ว่าในช่วงนี้นะคะเราจะเปิดประเทศแล้วนะคะประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ในช่วงเรื่องของสถานบริการต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้อย่างเป็นปกติแต่เราต้องอย่าลืมนะคะที่จะดูแลระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราด้วยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของฤดูฝนแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วอย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ